สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ก็มาพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆจากช่องส่องหวยอีกสักชุดหนึ่งนะฮะสำหรับชุดนี้ ก็จะเป็นชุด สองตัว บนล่างนะครับเน้นตรงๆเลยนะฮะก็เป็น สูตรอีกหนึ่งสูตร อีก จากหลายๆสูตรนะครับที่ น่าพิจารณากันดูนะฮะ สำหรับ ช่องส่องหวยนี่ก็จะมีหลากหลายข้อมูลนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ วิดีโอหน้าจะเป็นสูตรผสมเลยนะ ก็จะเป็นสูตรผสมเลยนะ ก็จะใช้สูตรแบบข้ามงวด ผสมกันดูนะฮะ ก็ เราดูกันนะหลายๆอย่างหลายๆชุดนะฮะ เรามาลุ้นกันสูตรนี้กันก่อนนะครับว่า จะแม่นสักแค่ไหนฮะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันที่ห้อง คำนวณกันเลยครับ มาดูการคำนวณกันนะครับสำหรับชุดสองตัวบนนะฮะ สองตัวบนล่างนะฮะ สองตัว บน แล้วก็ล่างนะฮะ เป็น เน้น ชุดนี้ก็เน้นตรงๆนะฮะ เน้นตรงหลักเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันครับเน้นตรงขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูข้อมูลสูตรครับ ข้อมูลสูตร ก็จะเป็นสูตรอีก เอกลักษณ์หนึ่งเลยนะฮะต้นฉบับครับ ก็เป็น สูตรที่เพิ่งคิดออกมาได้ก็นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็น หลักสิบ ข้อมูลหลักสิบนี่นะฮะ ข้อมูลหลักสิบนะครับเราจะใช้สิบล่าง บวกกับ สิบ ของสามตัวหน้านะฮะ บวกกับหลักสิบของ สามตัวหน้าครั้งที่ หนึ่ง แล้วก็บวกกับ ร้อย หน้า ครั้งที่สองนะฮะ เท่านี้ครับหลัก เป็น ข้อมูล หลักสิบนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยครับ ข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยนี้เราจะใช้ เลข หลักแสนนะฮะ เลขหลักแสนนี่สามครั้งเลยนะฮะ บวกกันถึงสามครั้งเลยนะครับหลักแสนนะครับ แล้วก็บวกกับ หลักหน่วยล่างนะฮะ หลักหน่วยล่าง เท่านี้เองนะฮะ แล้วก็มาบวกด้วยเลข ของที่นะฮะ ของที่เลขหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่เลขหนึ่งนะเดี๋ยวเอาของที่เลขหกนะฮะ ได้ครบแล้วนะฮะข้อมูลสูตรนะครับเดี๋ยวมาดูการคำนวณกันเลยครับ ก่อนที่จะคำนวณเราก็ต้องไปจับ เลขข้อมูล ที่ผลการออกรางวัลนะฮะ จะเริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดเลยนะครับ ผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดนี่ก็คือเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า สองตัวล่างอยู่ที่หก สามนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หก ศูนย์ สองครั้งที่สองนะสอง สี่แล้วก็เจ็ดนะฮะ อันนี้งวดประจำวันที่ สิบหกเดือนแปดแล้วก็ไปที่หนึ่งเดือนเก้าเลยครับ หนึ่งเดือนเก้าครับ ข้อมูลหนึ่งเดือนเก้าก็คือห้า ศูนย์ หก สาม ห้า หก เลขท้ายสองตัวอยู่ที่สาม หนึ่งนะครับสามตัว หน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่ง สามแล้วก็หนึ่งนะครั้งที่สองก็คือศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะฮะ มาดูข้อมูลผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือน เก้านะฮะ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก สองตัวอยู่ที่ห้า แปดนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ครั้งที่สองก็คือ ห้า หนึ่งแล้วก็สองนะฮะ มาดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบนะฮะ หนึ่งเดือนสิบ เลขที่ออก แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด สองตัวท้ายอยู่ที่เจ็ด เจ็ดนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็ แปด สี่แล้วก็สามนะครั้งที่สองก็คือ ห้า สาม สองนะฮะ แล้วก็มาต่อกับ ของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบนะฮะ สิบหกเดือนสิบ เลขที่ออก ศูนย์ ห้า แปด ตัวนี้เป็น ศูนย์ห้าเก้านะฮะ ศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหก แล้วก็สองตัวท้ายนะครับสองตัวล่างอยู่ที่หกหนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้าห้าห้านะฮะ ครั้งที่สองก็คือห้าสามหนึ่ง เดินยาวมาเลยนะครับหลายงวดมากเลยนะครับสำหรับ สูตรนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ ได้ข้อมูลครบแล้วเราจะมาหาหลัก สิบกันก่อนนะครับ ข้อมูลหลักสิบนะครับ ดูที่ข้อมูลหลักสิบนี้ สิบล่างนะฮะ สิบล่างบวกกับสิบหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ร้อยหน้า ครั้งที่ สองครับมีตัวไหนครับ สิบล่างนะครับก็คือตัวนี้ฮะสิบล่างก็คือสามนี่นะฮะแล้วก็ สิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่ สองครับ ได้ครบแล้วตัวนี้ หาหลักสิบกันเลยครับเราใช้สีเขียวนะครับเสร็จแล้วก็จะวางที่ ข้อมูลหลักสิบนะครับ คำนวณเลยนะครับสามบวกกับศูนย์ได้สามบวกกับสองได้ห้านะครับ ชุดนี้ จะได้ห้าครับหลักสิบนะครับเราไปเทียบดูกันได้เลยนะฮะ สำหรับหลักสิบชุดนี้ในงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้านี่นะฮะก็คือตัวนี้ครับ มันจะมาบนนะฮะ สำหรับหลักสิบตัวเดียวเลยครับนะฮะมาดูงวดต่อไปเลยครับ ก็ไม่ต้องดูข้อมูลตัวนั้นนะครับดูที่เส้นขีดนี้ไว้นี่ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกันทุกๆทุกๆชุดนี่นะฮะ หาข้อมูลที่สิบหกเดือนเก้าครับข้อมูลของหนึ่งเดือนเก้านะครับ หลัก หน่วยล่างสิบ อันนี้บอกว่าสิบล่างนะฮะมันก็ผิดนะฮะ ต้องเป็นหลักหน่วยที่ฮะตัวนี้นะฮะ หลักหน่วยล่างนะฮะ ตัวนี้หลักหน่วยนะฮะ เดี๋ยวจะดูข้อมูลว่าผิดไปนะฮะ หน่วยครับหน่วยนะฮะ แก้ไม่ได้แก้ให้ดูนะนี่นะฮะ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างนะฮะ มันก็อาจจะผิดพลาดกันได้นะฮะ ก็อันนี้นะครับแล้วก็จะมาหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนี่นะครับชุดนี้ก็มาคำนวณกันครับ เสร็จแล้วก็จะมาวางที่หลัก สิบนะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ครับสี่บวกกับศูนย์ได้สี่ก็จะวางที่หลัก สี่ตัวเดียวนี่แหละได้สี่ก็วางสี่นะครับลองไปเทียบดูนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้านะครับ มันจะออกหกสี่หกนะครับมันก็จะได้หลักสิบที่ที่สี่นะฮะเราหาหลักสิบอยู่นะครับ ไปต่อครับ ไปต่องวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบนะครับข้อมูลของสิบหกเดือนเก้านะฮะ เป็นหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างแล้วก็สิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองครับบวกกันเลยครับชุดนี้นะฮะวางที่หลักสิบเลยนะครับ คำนวณนะครับแปดบวกกับสี่ได้สิบสองครับสิบสองบวกกับห้าได้สิบเจ็ดครับวางที่เจ็ดตัวหลังตัวเดียวนะครับ เจ็ดนะฮะ แล้วก็เทียบดูครับเจ็ดตัวนี้นะครับเลขที่ออกของงวดที่หนึ่งเดือนสิบนั่นก็คือเก้าเจ็ดแปดนะฮะเข้าที่เจ็ดครับนี่นะฮะตัวที่เราต้องการหาเนี่ยนะฮะ แล้วมาดูข้อมูลงวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบ สิบหกเดือนสิบนะฮะ ของงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หาจากเลขของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบนะฮะ หน่วยล่างครับสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองครับชุดนี้คำนวณเลยครับ คำนวณเสร็จวางที่หลักสิบนะฮะ เจ็ดบวกกับสี่ได้สิบเอ็ดฮะสิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกครับวางที่หกเลยครับ หลักเดียวตัวเดียวนะครับวางที่หกก็ได้ที่หก ปิด ตัวนี้ หกนะครับลองไปเทียบดูนะครับ มันจะเข้าที่ตัวนี้ นี่นะฮะหกนะฮะเป็นหลักสิบนะครับแต่ว่าเป็นหลักล่างครับมันจะเข้าล่างนะฮะ คือ สูตรนี้มันจะมาทั้งบนทั้งล่างฮะ ก็เป็นหกล่างนะครับเดี๋ยวมาหางวดต่อไปครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดครับหนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะหาจากข้อมูลของวันที่สิบหกเดือนสิบนี่ฮะ หน่วยล่างครับ สิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองครับชุดนี้บวกกันเลยครับ เป็นหลักสิบนะฮะ หนึ่งบวกกับห้าได้หกครับหกบวกกับ ห้าได้สิบเอ็ดฮะ วางที่หนึ่งเลยครับ หลังตัวเดียวนะฮะคือตัวเดียวนี่แหละครับ หลักสิบของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดครับในสูตรนี้นะฮะคือหนึ่งครับ จะมาล่างหรือมาบนก็ต้องมาวัดดวงกันดูนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ ได้แล้วนะครับ ได้หนึ่งหนึ่งนะฮะ เป็นหลักสิบ ของสูตรนี้นะครับแต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะฮะแต่สูตรนี้ได้หนึ่งนะฮะ หลักสิบได้แล้วเดี๋ยวมาดูหลักหน่วยกันครับ หลักหน่วยเราใช้สีแดงนะฮะเพื่อความแตกต่างนะครับเลยฮะ ก็จะเป็นหลักแสนสามครั้งนะฮะก็ดูที่ว่าหลักแสนสามครั้งคือตัวไหนฮะหลักแสนคือตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามใช้บวกกันสามครั้งเลยนะครับแล้วก็บวกกับ หน่วยล่าง หนึ่งครั้งครับ สูตรมันมีเท่านี้นะครับก็คือเท่านี้แหละครับ เราก็จะมาคำนวณกันเลยครับชุดนี้วางที่หลักหน่วยนะฮะ ก่อนที่จะบวกกันก็คือทำไอ้สามชุดนี้นะฮะไอ้สามขีดนั้นเป็นขีดเดียวกันนะก็คือเก้า บวกกันสามครั้งก็คือเก้าคูณสามนะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดครับวางที่เจ็ดเลยครับตัวเดียวนะฮะ นี่ครับ แล้วก็บวกด้วยสาม เจ็ดกับสามบวกกันก็ได้ เท่าไหร่ฮะได้สิบนะครับ สิบก็คือวางที่ศูนย์นะ แล้วในสูตรนี้ยังบอกว่าบวกด้วยคงที่หกนะฮะ แล้วก็บวกต่อไปที่หกแต้มฮะ มันก็จะเป็นศูนย์กับหกครับ ชุดนี้ได้หกนะศูนย์กับหกนะฮะ หาหลักสิบเสร็จแล้วนะ ได้หลักหน่วยเสร็จแล้วนะครับหน่วยกับสิบเสร็จแล้วเราก็จะมาจับคู่กันเลยครับสองชุดนี้นะฮะ จับคู่ นะฮะ มันก็จะได้ ห้าศูนย์ กับ ห้าหกครับ มาตรวจสอบข้อมูล นะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าครับเลขสามตัว รางวัลที่หนึ่งครับออกสามห้าหกสามหนึ่งนะครับมันก็จะเข้าอยู่ชุดนี้ครับห้าหกครับ เป็นเลขบนนะฮะนี่นะครับ ชุดแรกมาบนนะฮะ เดี๋ยวมาดูงวดต่อไปครับหางวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าจากข้อมูลของหนึ่งเดือนเก้าครับ หาหลักหน่วยครับหลักหน่วยนี่ก็คือใช้หลักแสนสามครั้งบวกกันนะครับบวกกันสามครั้งเลยนะฮะแล้วก็บวกกับหลักหน่วย ล่างหนึ่งครั้งนะครับชุดนี้ลองไปคำนวณกันดูครับ เสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะฮะชุดนี้นะครับ ก่อนที่จะบวกกันนะครับก็คือ ทำไอ้สามขีดให้เป็นขีดเดียวนะครับก็คือห้าบวกกันสามครั้งครับ คูณด้วยสามเลยนะครับห้า สาม สิบห้าครับบวกกันสามครั้ง ก็คือห้าครับสิบห้านะฮะ หลังตัวเดียวครับวางหลังตัวเดียวก็คือวางที่ห้านะฮะ ห้าบวกกันหนึ่งได้หกครับวางที่หกเลยครับตัวนี้นะฮะ แต่สูตรก็ยังบอกว่าเพิ่มไปอีก ไอ้หกแต้มนะครับเพิ่มไปอีกหกแต้ม จากสูตรครับ มันก็จะเป็น หกบวกหกได้สิบสองครับ แต่ครบแล้วนะครับจากหลักสิบกับหลักหน่วยนี่ครบแล้วชุดนี้เราก็จับคู่กันเลยครับ จับคู่ มันก็จะได้สองหางนั่นก็สี่หกครับ สี่หกกับสี่สองครับ ก็ไปดูผลนะครับไปเช็คผลกันดูนะฮะงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนเก้านะฮะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้า เลขที่ออกสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือหกสี่หกห้าแปดนะครับเข้าที่สี่หกครับ เข้าเลขบนนะ อีกหนึ่งชุดแล้วนะครับบนอีกหนึ่งชุดนะฮะ บนสองชุดติดๆแล้วนะครับไปหางวดต่อไปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเลยครับ สิบหกเดือนเก้าได้แล้วหาเดือนหนึ่งเดือนสิบนะครับข้อมูลของสิบหกเดือนเก้านี่นะครับ หาหลักหน่วยครับจากข้อมูลสิบหกเดือนเก้าเลขหลักแสนสามครั้งนะฮะ แล้วก็หลัก หน่วยล่างหนึ่งครั้ง ชุดนี้ คำนวณเลยครับน้อยชุดด้วยนะครับคือมันน้อยหลักเนี่ยนะมาบวกกันนี่นะครับ พยายามที่จะหาสูตรง่ายๆมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนี่นะฮะ ศูนย์คูณกันบวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์นะฮะก็วางที่ศูนย์เลยครับมันก็จะได้ศูนย์บวกกับแปดนะชุดนี้นะครับก็จะเป็น แปดครับวางที่แปดเลยครับ แล้วก็บวกด้วยหกนะฮะตามสูตรครับ บวกเลขคงที่หกนะฮะ แปดบวกกับหกได้สิบสี่วางที่สี่เลยครับ ได้ครบแล้วนะครับเราก็จับคู่เลยครับ ชุดนี้นะฮะเราก็จับคู่กันก็จะได้ นี่เลยฮะ เจ็ดแปดครับ เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสี่ครับ แต่สองชุดแล้วก็ไปตรวจสอบ ตรวจสอบข้อมูลชุดนี้ครับเลขงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับรางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้ายอยู่ที่เก้าเจ็ดแปดครับ เข้าที่นี่เลยฮะเจ็ดแปดครับเข้าตรงๆนี่แหละฮะ เจ็ดแปดครับเลขบนฮะ บนติดกันสามงวดแล้วนะครับ มาดูงวดที่สี่เลยครับมาตัวไหนฮะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบนี่นะครับหาข้อมูลของวันที่หนึ่งเดือนสิบนะฮะ หาหลักหน่วยนะครับก็คือใช้แสนสามครั้งนะครับ แสนบวกกันสามครั้งแล้วก็บวกด้วย หน่วย ล่างนะครับ ชุดนี้คำนวณกันเลยครับ คำนวณเสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะฮะชุดนี้นะครับ ก่อนที่จะบวกกันนะครับบวกไอ้สามขีดนี้เป็นขีดเดียวก่อนนะครับก็คือแปดบวกกันสามครั้งนะครับแปด สาม ยี่สิบสี่ฮะคูณไปเลยนะฮะก็คือคูณด้วยสามนี่นะฮะแปด สาม ยี่สิบสี่ครับวางที่สี่นะครับสี่บวกกับเจ็ดมันจะได้สี่บวกกับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะครับวางที่หนึ่งเลยครับตามสูตรนะครับก็บวกที่หกนะฮะ ก็เป็นเจ็ดครับ หกบวกกันหนึ่งได้เจ็ดครับวางที่เจ็ดครับ ครบแล้วเราก็มา จับคู่ในชุดนี้เลยครับ ในชุดนี้เราก็จับคู่กันมันก็จะได้หกหนึ่งแล้วก็หกเจ็ดครับ ไปตรวจสอบข้อมูลชุดนี้ดูนะครับชุดผลการคำนวณ ของงวดประจำวันที่ เดือนสิบนี่นะฮะ แล้วก็หาข้อมูลของวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับสิบหกเดือนสิบในข้อมูล เลขตั้งวันที่หนึ่งนะครับอยู่ที่หกเก้าหก หกหนึ่งครับเข้าที่หกหนึ่งครับเข้าตรงๆหกหนึ่งนะครับแต่เข้าล่างเห็นไหมฮะมันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับสูตรนี้ถ้าเข้าตรงๆด้วยนะครับ ได้แล้วสี่งวด มาดูงวดที่ห้าครับจะมาบนหรือมาล่าง มาดูที่สูตรนี้นะครับหาหลักหน่วยนะครับตอนนี้ หลักสิบเราได้แล้วหาหลักหน่วยนะครับเป็นหลักแสนสามครั้ง บวกกับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะบวกกันเลยครับชุดนี้นะฮะ วางที่หลักหน่วยนะครับ ศูนย์ บวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์ครับ จะบวกกี่ครั้งมันก็มียอดเท่าเดิมมีแค่ศูนย์นี่แหละครับ แล้วก็บวกกันหนึ่งครับมันก็จะได้หนึ่งครับ แล้วก็บวกต่ออีกหกแต้มนะฮะชุดนี้นะครับตามสูตรนะฮะ ก็จะเป็นเจ็ดครับ หกบวกกันหนึ่งได้เจ็ดได้ครบแล้วครับ ครบแล้วเราก็จะจับคู่เลยครับชุดนี้ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดครับข้อมูลหนึ่งเดือนสิบเอ็ดก็จะได้หนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ สองตัวครับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนะฮะ เนี่ย ข้อมูลของงวดประจำวันที่สิบ ป่าหนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ นี่ครับ ออกมาตามนี้นะตามสูตรครับว่าไปตามสูตรนะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขสุดท้ายของสูตรมันจะเป็นตัวไหนฮะ คำนวณมาแล้วได้ตัวนี้ก็ต้องยอมรับตัวนี้แหละครับ ลองเอาไปพิจารณากันดูครับสองตัวครับนี่หนึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ สองหางด้วยกันนี่นะฮะ ชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปครับงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกา พฤศ จิ กายน หกแปดครับ ช่องส่องหวยครับ ช่องส่องหวยจัดให้ครับชุดนี้ฮะ สองหางด้วยกันนะครับ จะมาล่างหรือมาบนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงๆกันดูนะครับ เราคำนวณมาให้ เพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับ ให้เอาไปพิจารณากันดู นะฮะว่าท่าน ชอบหรือไม่ชอบ ก็อยู่ที่ใจท่านแล้วนะครับว่า จะเลือกหรือไม่เลือกนี่นะฮะ ถ้าชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงดูครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะครับสำหรับชุด สูตรการคำนวณทุกๆชุดของช่องส่องหวยนี่นะฮะ ก็เราเอามา เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะฮะ ลองเลือกกันดูนะครับมาหรือไม่มาแอดก็คงไม่รู้แล้วนะฮะ ก็แค่ว่านะคิดหาสูตรมาว่ามันเดินมาขนาดนี้นะดูหลายๆงวดที่มันเดินเข้ามานี่นะฮะมันเข้าตรงๆทุกงวดเลยนะฮะ จนมาถึงงวดนี้ดูนะฮะ นี่แหละครับ ว่าจะมาหรือไม่มาก็ อยู่ที่ กองสลากจะอนุมัติให้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ถูกหรือไม่ถูกก็อยู่ที่โชควาสนาของแต่ละท่านด้วยนะครับพิจารณากันให้ดีนะครับก่อนนำไปใช้นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวิดีโอหน้าก็จะลืมติดตามนะครับก็จะเป็นชุดผสมนะฮะ ก็จะเป็นสูตรแบบข้ามงวดนะฮะข้ามงวดผสม ก็จะมีหลากหลายแบบนะฮะก็จะไม่ แต่จะดูแต่ชุดเดิมๆไปก็อาจจะทำให้ ท่านเบื่ออะไรก็ได้นะฮะ ไปดูสูตรผสมไปบ้างว่าจะแม่นหรือเปล่า ไปติดตามกันดูนะครับสำหรับวิดีโอหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงจะโชคดีด้วยด้วยเช่นกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าคุณรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ